เป็นไง โธ่หนูก็นึกว่าซื้อให้หนูกิน ซื้อกินเอง
แบ่งกับหมา
แบ่งกับหมาด้วย แล้วนี่มันก็ดิกหางให้พี่อัน
มึงนั่งลงอ่ะ
นั่งลงเร็วนั่งลงเป็นปะลูก
นั่งลง
หวัดดีเร็ว
นั่งลงนั่งอย่างนี้ นั่งลง เอ้า
หวัดดีหวัดดีเป็นป้าแผ่นลองถามหวัดดีนี่
ไอ้เหี้ยมันจะถีบหน้ากูเอาเนี่ย
<laughs> ขอมือหน่อยขอมือหน่อยหวัดดีหน่อย
อร่อยป่ะ มันร้อนไอ้เหี้ยมันร้อนมากด้วยมันเพิ่งเวฟเสร็จอ่ะ
เอ้าเดี๋ยวฟันมันจะนั่นไหมน่ะ
มันไม่ต้องกลัวฟันมันหรอก
เอากินของร้อนฟันหมาจะหลุดนะพี่อัน
กับมันไม่มีฟันแล้ว มีอยู่สองซี่ในเขี้ยวมันอ่ะ
<laughs> เอาแสดงว่ามันแก่แล้ว หมาคนใครแก่กว่ากัน
คนถ่ายแก่
<laughs>
เหี้ยมึงแก่
เดี๋ยวโดนตบปากดี นี่คนกินด้วยหมากินด้วยดีงามไปที่ไหนก็สนิทกับหมาเนาะ
ไม่สนิทได้ไง
ทำไม
เราต้องทำความรู้จักมาก่อน
เพราะอะไร
ไม่งั้นมันเข้าไม่ได้ ไอ้นี่มันนอนขวางวิ่งเข้าไง
<laughs> โดนขวางประตู
ต้องทำความรู้จักมันก่อน
อ๋อโอเค
อันนี้มันข้ามผ่านทาง
ข้าผ่านทาง ดูเพื่อนใส่ปากก็ไม่มองแล้ว หมดยังครับ หมดแล้วลูก แสดงว่าแก่แล้วล่ะจ้ะหนูว่า
อ้าวไอ้เหี้ยเลือกกินด้วยไอ้สัตว์ อันนี้เหี่ยวไม่กินไง
<laughs> เอากินแล้ว โอเคไปหมดแล้ว เดี๋ยววันหลังมาเจอกัน
เอาละ แต่สุดท้ายกูให้มึงแล้วกัน
<laughs> สุดท้าย ไปของเต้งหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เราได้ผ่านทางได้
ไปละ